หมงจ้า channel สวัสดีครับผม ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ทางช่องได้นำเสนอเรื่องราวของเทพเจ้าต่างๆของจีนไปเป็นที่เรียบร้อยหลายต่อหลายคลิปแล้ว ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจกันบ้างนะครับแต่เดี๋ยวฝั่งของปีศาจจะน้อยใจเอานะครับ และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของปีศาจตนใดนั้น ก็ขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม ปีศาจนางพญางูขาว ตำนานงูขาวหรือนางพญางูขาวเป็นตำนานความรักต้องห้ามระหว่างมนุษย์กับปีศาจ และยังเป็นนิทานพื้นบ้านของเมืองหางโจวที่แพร่หลายไปทั่วประเทศจีน จนกลายมาเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันเรื่อยมา โดยมีการนำเอามาดัดแปลงสร้างเป็นทั้งซีรีส์และภาพยนตร์เผยแพร่ไปทั่วโลก จนทำให้นิทานพื้นบ้านของเมืองหางโจวนี้กลายเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวครับ สำหรับเรื่องราวที่ปรากฏในตำนานนั้นจะกล่าวถึงสุยเซียน บัณฑิตหนุ่มผู้คงแก่เรียนที่มีกริยาสุภาพอ่อนโยน ต่อมาสุยเซียนได้พบกับสตรีผู้งดงามนางหนึ่งนามว่าไปสู้เจิน แล้วทั้งคู่ก็เกิดตกหลุมรักกัน โดยที่ฝ่ายของสุยเซียนนั้นไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของไปสู้เจินนั้นก็คือปีศาจงูขาวที่จำแลงมาในรูปลักษณ์ของมนุษย์ โดยจะสวมชุดสีโทนขาว ปีศาจงูขาวไปสู้เจินนั้นได้บำเพ็ญตบะมานับพันปี เพื่อการบรรลุเป็นเซียนคือเป้าหมาย นางมักจะปรากฏตัวคู่กับนางอีกนางหนึ่งในชุดสีเขียวนามว่าเซียวชิง ซึ่งเป็นปีศาจงูเขียวที่บำเพ็ญตบะมา500 ปี ด้วยเซียวชิงได้ให้ความนับถือไปสู้เจินเป็นพี่สาวและมักจะติดตามนางไปด้วยทุกที่ ไปสู้เจินได้ละทิ้งตบะพันปีเพื่อใช้ชีวิตอยู่กินฉันสามีภรรยากับสีเชียน จนมีทายาทด้วยกัน แต่ในท้ายที่สุดความรักอันบริสุทธิ์ของคนทั้งคู่ก็ถูกขัดขวาง โดยฝาไห่พระเถระผู้มีวิชาอาคมเก่กล้าที่ต้องการทำตามกฎสวรรค์ด้วยการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของไปสู้เจินออกมานั่นเอง แต่ถึงแม้ว่าสีเซียนจะรู้ว่าไปสู้เจินนั้นเป็นปีศาจงูจำแลงมา แต่ความรักของเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนทางด้านของไปสู้เจินนั้นก็ยังคงยืนกรานที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับสีเซียนต่อไป ฟางไห่จึงได้ออกตามไล่ล่า และได้จับไปสู้เจินจองจำเอาไว้ในใต้เจดีย์เหลยเฟิง ริมทะเลสาบซีหู เพื่อแยกมนุษย์และปีศาจออกจากกันตลอดกาลนั่นเองครับผม ครับเรื่องราวแบบย่อๆของปีศาจนางพญางูขาวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม